ชาวต่างชาติมาร่วมรอรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ มาฟังกันนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรถ้าหากว่าในหลวงได้เห็นคลิปนะคะ บรรยากาศในค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกเจ็ด ประชาชนชาวไทยค่ะ ก็พร้อมใจกันสวมเสื้อเหลืองรอรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่สิบ และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ซึ่งในวันนี้นะคะก็มีคลิปใจฟูในโซเชียลค่ะ เมื่อได้เห็นชาวต่างชาติมาร่วมรับเสด็จด้วยท่ามกลางประชาชนชาวไทยค่ะ โดยผู้ใช้บัญชีที่ชื่อว่าแพลวนรดาค่ะ ทหารสาวซึ่งเป็นพิธีกรของกองทัพภาคที่หนึ่งนะคะ เขาได้แชร์เรื่องราวดีๆผ่านโซเชียลค่ะ ระบุว่าชาวต่างชาติน่ารักมาก มารอรับเสด็จในหลวง เขาบอกว่าเขามาเที่ยวประเทศไทยหนึ่งเดือน และนี่ก็เป็นคืนสุดท้ายที่แสนวิเศษสำหรับเขาจริงๆค่ะ ในคลิปนะคะ เธอก็บรรยายต่อค่ะ เป็นเสียงพูดนะคะ บอกว่าเมื่อเรามารอรับเสด็จในหลวง ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา แล้วเจอชาวต่างชาติสองคนมาร่วมรับเสด็จด้วย จากนั้นเธอก็เข้าไปทักทายเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ได้ความว่าพวกเขาเนี่ยมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เธอก็ถามต่อค่ะบอกว่าแล้วคุณรู้ไหมว่าพวกเราเนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่ คำตอบที่ได้รับค่ะก็คือผมรู้ครับ คนที่นี่บอกผมแล้ว ผมมาร่วมการเฉลิมฉลองในวันนี้ มันเป็นเรื่องดีมากที่ได้เห็นทุกคนตื่นเต้น นี่เป็นการเฉลิมฉลองที่งดงาม คำถามต่อมาค่ะ เธอถามว่าถ้าในหลวงของเราเห็นคุณในวิดีโอนี้ คุณอยากบอกอะไรกับท่านไหมคะ คำตอบก็คือ Long live the king ค่ะ หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือทรงพระเจริญนั่นเองค่ะ เรามาดูคอมเมนต์กันนะคะว่าคนไทยที่ได้เห็นแล้วเนี่ยคลิปนี้เนี่ยเขาแสดงความคิดเห็นกันยังไงนะคะ ซึ่งส่วนมากนะคะก็ใจฟูกันไปตามๆกันค่ะ อย่างคอมเมนต์นี้นะคะเขาบอกว่าใจฟูกับคลิปนี้มากค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ แอดมินก็ตอบค่ะบอกว่าใจฟูมากๆค่ะ เขาบอกว่าประเทศของเขาไม่มีแบบนี้ และวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เขาได้อยู่ไทย เขาแฮปปี้มากค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ บอกว่าดูแล้วใจฟูมาก คนต่างชาติยังชื่นชมในหลวงของเราเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ บอกว่าตื้นตันใจมาก ในฐานะประชาชนของพระองค์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน มากันอีกคลิปหนึ่งนะคะ มีเก็บตกค่ะจากบัญชีที่ชื่อว่าเชนชัยวัฒน์ค่ะ ชาวต่างชาติสองท่านนี้นะคะ เป็นอาจารย์ที่เยอรมันค่ะ ซึ่งในคลิปเนี่ยบรรยายเอาไว้ว่าก่อนที่เขาจะบินกลับเยอรมันในคืนนี้ เขาได้มาร่วมนั่งรอรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่สิบ ก่อนจะบินกลับประเทศ พร้อมกับถามว่าถ้าในหลวงเสด็จมาแล้ว คนไทยพูดอะไรกัน ผมก็เลยได้สอนคำศัพท์ภาษาไทยไปว่า ทรงพระเจริญ หลังจากที่ได้แนะนำไปเสร็จแล้ว ไม่กี่นาทีต่อมาในหลวงท่านก็ได้เสด็จมา แล้วพวกเขาก็เปล่งเสียงด้วยความภาคภูมิใจว่า ทรงพระเจริญ ไปดูคลิปกันค่ะ
You can say ทรงพระเจริญ if the king and the queen is coming. ทรงพระเจริญ Again, again. Yes, yes, yes. Correct. Good.